สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรเนี่ยครับก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับเรียกได้ว่าเป็นการทำนายภาพรวม เพราะฉะนั้นแล้วหาใช่การทำนายดวงชะตาส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่า 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 นี้ ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ และจะต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ ไพ่ Judgment จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการทำงาน การทำสิ่งต่างๆ งานที่ค้างค้าง อุปสรรคปัญหาที่เคยเจอ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี งานที่ค้างค้างจะสำเร็จได้ดังที่ใจต้องการนะครับในช่วงเวลา 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 นี้ไพ่ Judgment จะพูดถึงความสำเร็จที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงาน การพบกับโอกาสดีๆที่รอคอย การได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าไพ่2ดาบจะพูดถึงการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างนะครับ ซึ่งก็เป็นอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นปัญหาจุกจิกหยุมหยิมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ บางคนต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าการประสบเหตุให้ลังเลใจหรือว่าต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 นี้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่า1จนถึง10 เมษายน 2565 นี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเป็นช่วงเวลาที่อุปสรรคปัญหาหรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เคยเผชิญที่เคยสร้างปัญหาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นกำลังจะผ่านพ้นนี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่การเริ่มต้นกับหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงานหรือว่ากำลังมองหางานนี่เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะครับใครที่รอคอยงานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่อาจจะติดขัดอาจจะเจอปัญหาบ้างแต่สุดท้ายมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาหนึ่งนะครับแม้อาจจะมีปัญหาที่จะต้องระวังบ้างและปัญหาที่ต้องระวังนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของคนนะครับการมีปัญหากับผู้คนรอบข้างการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอันนี้อาจจะต้องระวังบ้างหรือว่าถ้าเป็นคนค้าขายเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องระวังในเรื่องของการเจอคู่แข่งการ มีปัญหากับหุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 นี้ผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ1 จนถึง 10 เมษายนนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินขึ้นขึ้นลงลงนะครับยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะครับยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะยังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีรายจ่ายมากและมักจะมีรายจ่ายที่เป็นเหตุให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นต้องใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกการโดนโกงการโดนเอาเปรียบจากผู้คนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องระวังให้ดีในเรื่องเงินเงินทองทองอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะมีโอกาสที่ไม่ได้คืนได้นะครับจะต้องระวังให้ดีนะครับไพ่ The Emperor ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับการได้พบปะพูดคุยกับผู้คนการได้พบเจอผู้คน การได้ประชุมงานนะครับผู้คนเหล่านี้จะนำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือในเรื่องเงินเป็นอย่างดีครับคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องเงินเงินทองทองใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องเงินหรือว่าเคยติดขัดในเรื่องเงินพอถึงช่วง1จนถึง10เมษายน 2565 นี้เรียกได้ว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีคุณมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินบางส่วนได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับการได้พบเจอโอกาสใหม่ๆการได้พบเห็นช่องทางใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งในดวงชะตาการเงินแต่ในส่วนที่ต้องระวังก็ต้องระวังอย่างที่บอกนะครับก็คือระวังในเรื่องของการใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีหรือว่าการโดนหลอกการโดนโกงในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องระวังโดนคนเอาเปรียบในเรื่องเงินได้เช่นกันนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักแต่ถามว่าจะเสี่ยงโชคได้ไหมต้องตอบว่ามีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้นะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้เพียงแต่ว่าก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบในทุกๆการใช้จ่ายนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า1จนถึง10เมษายน 2565 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10เมษายน 2565 ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ1จนถึง10เมษายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมีความสบายใจนะครับไพ่10ถ้วยเนี่ยจะพูดถึงการที่ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับหากใครที่เคยมีปัญหาเคยมีข้อขัดแย้งเคยทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหามีความไม่เข้าใจกับคนรัก1จนถึง10เมษายน 2565 นี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดีการได้ปรับความเข้าใจกันสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนใครที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้วก็ต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความอบอุ่นใจความสบายใจ นะครับกับการได้อยู่กับครอบครัวกับการได้อยู่กับคนรักนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีครับคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับและความรักความสัมพันธ์นั้นนอกจากจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วยังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความอบอุ่นใจความสบายใจนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างก็เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าจะมี2ความเป็นไปได้นะครับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณและที่สำคัญจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วอีกด้วยนะครับบางเรื่องช้าได้ก็อาจจะต้องช้านะครับบางเรื่องเร็วได้ก็เร็วไปไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาครั้งนี้คนโสดเองก็ต้องดูดีๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยนะครับส่วน หลายๆท่านนะครับที่ยังโสดอยู่แล้วอีกกรณีหนึ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับนั่นก็คือการที่เรียกได้ว่ามีความสุขกับครอบครัวครับแม้ว่าอาจจะไม่มีใครเดินเข้ามาหรือว่าจังหวะชีวิตอาจจะพบเจอคนที่เดินเข้ามาแล้วอาจจะไม่ถูกใจยังไม่ต้องตาต้องใจก็ตามทีแต่ก็เรียกได้ว่าจะมีความสุขมีความสบายใจกับครอบครัวกับคนที่เรานั้นต้องอยู่ร่วมด้วยในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2565 นี้นะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ก้าวข้ามผ่านได้แก้ไขได้ด้วยสติและปัญญาที่มีนะครับสำหรับวันนี้ครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ